สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆวันนี้ก็มาเที่ยวป่าเที่ยวเขา พอดีมาเจอกับต้นโฮย่าหรือว่าบางคนเรียกหัวใจทศกัณฐ์ บางคนเขาก็เรียกกาฝากหูช้าง กิ่งกิ่งไม้ที่เขาเกาะเนี่ยมันแห้งผุแล้วก็เลยหล่นลงมา จะมีใบรูปหัวใจสีเขียว แล้วก็มียางสีขาว อันนี้เขาก็นิยมเอาไปปลูกทำเป็นไม้ประดับนะครับ ปลูกง่ายครับ เอาใบไปจิ้มดินก็ขึ้นครับ อันนี้ถ้าออกดอกก็จะออกดอก คล้ายๆรังแตน ดอกจะสีเหลืองสีเหลืองซีดๆนะครับแล้วจะมีป้านเป็นสีสีเลือดหมูข้างใน ดอกจะมีลักษณะคว่ำหน้าลงคล้ายๆรังแตน อันนี้คือกระเถา ต้นเขาครับ ใบนี้ผมเคยลอง เอาฟันย่ำๆดูมีรสเปรี้ยวครับ ครับก็นำมาแบ่งปันให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้ดูได้ชมกันครับ สำหรับท่านที่ชอบเกี่ยวกับต้นไม้ป่าไม้ ที่มีขึ้นอยู่ตามธรรมชาติในป่า ก็เก็บมาแบ่งปันกันชมครับก็ขอจบคลิปแต่เพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ